คุณแบบคุณก็สามารถสร้างผลงานที่โลกต้องหันมามองได้ แค่รู้จักดึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวเองออกมาใช้ คุณก็จะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม สร้างชีวิตที่มหัศจรรย์ได้ทันที โดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ในแต่ละปีมีคนนับล้านสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ แต่ทำไมคนที่มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ กลับมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนเหล่านั้นเก่งกว่าคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือใช่ไหม แล้วคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรา จะทำแบบนั้นได้อย่างไร ห้า กุญแจสำคัญในในการสร้างชีวิตมหัศจรรย์ วันนี้ครูมนเอา The Secret of Life มาบอกทุกๆคน หนึ่ง คุณต้องทำตามความชอบหรือ passion ของคุณเท่านั้น สอง คุณต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ จนไม่สามารถที่จะหาทางที่ดีกว่านั้นได้อีกแล้ว และคุณต้องพยายามสร้างความตื่นเต้นกับชีวิตธรรมดาธรรมดา และสิ่งธรรมดาธรรมดานั้นจะพาคุณไปพบเส้นทางใหม่ที่อัศจรรย์ สาม คุณทำทุกสิ่งโดยไร้แรงต้าน หรือความคาดหวังว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร สี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้อยู่ในสภาวะที่เป็นบวกเสมอ ห้า จัดการกับความเชื่อที่เป็นด้านลบของตัวคุณเอง และนี่คือ ห้า หลักการง่ายๆ เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตของคุณให้มหัศจรรย์ได้